เราก็ดูหลายๆเจ้าเปรียบเทียบกันเนาะก็คือมีทั้งที่เคยใช้บริการด้วยทั้งของเก่ากับเจ้าใหม่ๆเราดูมาทีนี้พอมาเจอ MASTER HOME เนี่ยเราก็ได้ดูผลงานก่อน ตัวผลงานของทาง MASTER HOME เนี่ยก็คือแบบเอ้ยตามสไตล์ที่เขาเคยทำทำมาเนาะก็ค่อนข้างตรงใจ
อืม อืม
ทีเนี้ยในรายละเอียดของเว็บเพจอ่ะเขาค่อนข้างบอกละเอียดด้วยว่าในงบเท่านี้ เขาจะทำอะไรให้เราบ้างได้อะไรบ้างอ่าถ้าต้องเพิ่มตรงนี้เป็นเท่าไหร่เราก็เลยตัดสินใจเรียกทาง MASTER HOME ให้มาช่วยประเมินหน้างานของทางบ้านนะครับ เอาจริงๆเท่าที่เคยสัมผัสเก่าๆกับอันนี้นะครับผมว่าอันเนี้ยค่อนข้างที่จะดีถึงระดับดีเลยเพราะว่าทั้งตัวผู้ติดต่อในเรื่องของตั้งแต่การออกแบบหรือให้คำแนะนำเนี่ยเคลียร์ครับกระจ่างหมดเลยแล้วก็ทางโฟร์แมนที่คุมหน้างานหรือไม่ว่าจะเป็นทางน้องของช่างเองที่เขามาทำงานเนี่ย
ดีมาก อืม ดีมากใช่
คุยง่าย
เขา
ตอบทุกปัญหาได้กระจ่างไม่มีอึกอักหรืออะไรแบบนี้เลย
ใช่ เขาช่วยแนะนำได้หลายๆอย่างด้วยค่ะอืมบางทีเราไม่ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ <laughs> คือแบบด้วยบางที บางอย่างเราก็ไม่รู้เนาะเราก็ลองถามเขาว่าเอ้ย
อืม
แนะนำแบบไหนดีเขาก็ให้คำแนะนำที่ค่อนข้างก็ดีเลยครับทางผมเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลามาอัปเดตหน้างานจะมาได้ก็แบบคือต้องเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะ
วันหยุด
ในวันธรรมดาเนี่ยผมก็จะติดต่อกับทางโฟร์แมนหน้างานให้เขาช่วยอัปเดตหรือถ่ายรายละเอียดในจุดบางจุดที่ผมแบบกังวลให้มาดูแล้วเขาก็ถ่ายแล้วก็ภาพมันมีตรงไหนที่ต้องแก้ผมก็บอกเขาเขาก็ทำการแก้ไขให้อย่างดี โดยรวมดีครับ
ดีค่ะ
เป็นที่น่าพอใจแล้วก็ดีเพราะว่าตั้งแต่ออกแบบ อย่างที่ผมบอกคือตอบทุกคำถามที่ผมสงสัยเคลียร์หมดแล้วก็หลังจากนั้นพอเป็นช่วงที่ต้องซื้ออุปกรณ์พวกนี้ครับหรือว่าตัวอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ยก็พาผมไปแล้วก็แนะนำในบางส่วนว่าเอ๊ะอันไหนควรแบบนี้หรือว่าเป็นแบบนี้ดีไหมแต่เขาก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะต้องผมว่าแบบนี้ดีกว่านะของแบบลูกค้าไม่ดีนะอันนั้นไม่ใช่ครับเขาก็ให้เราออกความเห็นอ่าด้วย
อืม แนะนำได้ อืม
ถามว่าตรงตามคอนเซ็ปต์กับตรงตามใจก็ตรงเลยครับ <laughs> ดีเลยครับ
ชอบมาก
ส่วนการเก็บงานก็เป็นที่น่าพอใจและโอเคหมดครับ ผมค่อนข้างจะทึ่งนะเพราะว่ากำหนดที่ให้ผมมาเนี่ยตอนแรกบอกว่าประมาณ สี่ห้า วันไม่รวมวันหยุดเนาะแต่ว่าผมก็เลยคำนวณแล้วมันประมาณสองเดือนซึ่งผมก็เอ๊ะสองเดือนมันก็น่าจะนานแต่ไปไปมาๆเนี่ย เสร็จเร็วกว่ากำหนดและเป็นที่น่าพอใจคือไม่ได้แบบรีบทำแล้วก็รีบไปครับคือเขาทำงานได้ดีตรงตามมาตรฐานครับ
อืม
ดีแล้วครับอยากให้รักษามาตรฐานแบบนี้หรือพัฒนาให้ดีต่อไปยิ่งขึ้นทำให้รู้ว่าแบบเออการทำมาพวกนี้เราไม่ได้ต้องเครียดหรือกังวลมากว่า
อืม
มันจะออกมาตรงตามเราใจเราไหมหรือว่าจะมีปัญหาแบบช่างหมกงานหรืออะไรไหมคืออันนี้ทำให้เราเห็นแล้วว่าอ๋อมันยังมีที่ดีๆแบบนี้ให้เราได้ใช้บริการก็ขอให้รักษาคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
อืม ค่ะ
ครับสวัสดีครับ